สรุปข่าวรายสัปดาห์ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลฟ้าห่วน จังหวัดยโสธร โดยเทศบาล Muang Thachang ได้นำเสนอข้อมูลพื้นฐาน ภารกิจงานด้านต่างๆ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่พร้อมทั้งได้มอบของที่ระลึกแก่คณะศึกษาดูงาน วันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี Muang Thachang พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล และชมรมแกนนำนมแม่เทศบาล Muang Thachang ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาบโป่ง จังหวัดชลบุรี ได้นำเสนอข้อมูลการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุข โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว แกนนำนมแม่ การควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออก การเปิดบริการรักษาโรคสะเก็ดเงิน การดักและกำจัดยุงด้วยวิธีปลอดสารเคมี พร้อมทั้งนำคณะศึกษาดูงานเที่ยวชมสถานที่วังสวนบ้านแก้ว ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี วันพฤหั หัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี Muang Thachang รักษาโรคสะเก็ดเงินให้กับผู้ป่วยที่ห้องรักษาพยาบาล เทศบาล Muang Thachang ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่ นาฬิกา พร้อมทั้งให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวระหว่างการรักษา ผู้ป่วยที่มารับการรักษาได้ร่วมบริจาคเงินใส่ตู้รับบริจาค ซึ่งเงินส่วนนี้ นายกเฉลิมพลรวบรวมไว้ นำไปสร้างโรงอาหารให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านแก้ว วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี Muang Thachang พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ปรับปรุงภูมิทัศน์ นำต้นไม้มาประดับตกแต่งบริเวณสองข้างทางหน้าหมู่บ้านการเคหะ เพื่อความสวยงาม ซึ่งกระถางที่นำมาใช้นั้น ผู้บริหารนำถังขยะเก่าที่ชำรุดไม่ได้ใช้งานแล้ว กลับมาใช้ประโยชน์ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดงบประมาณแผ่นดิน
นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี Muang Thachang พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พัฒนาหมู่บ้านสิริการ ทำความสะอาด ตัดต้นไม้ริมทางที่ยื่นบังทางสัญจร เพื่อให้การสัญจรของพี่น้องประชาชนสะดวกปลอดภัย พร้อมทั้งตัดต้นไม้ที่ปกคลุมสายไฟ เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร และบริเวณที่รกร้างป่าหญ้าสูง เพื่อป้องกันการอาศัยอยู่ของสัตว์มีพิษและพบปะพี่น้องประชาชน เพื่อรับฟังปัญหาต่างๆ และนำมาแก้ไขเพื่อพัฒนาพื้นที่ท่าช้างต่อไป สรุปข่าวรายสัปดาห์ วันจันทร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี Muang Thachang พร้อมด้วยคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุ ประชุมชมรมผู้สูงอายุประจำเดือนมีนาคม เพื่อวางแผนการดำเนินกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุ ที่มุ่งดูแลสุขภาวะร่างกายและจิตใจของผู้สูงอายุในพื้นที่ทั้ง เก้า ชุมชน การเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตวัยรุ่น สตรี ผู้สูงอายุ ณ โรงจอดรถ สำนักงานเทศบาล Muang Thachang ที่จัดขึ้นในวันพุธที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา ผู้มาร่วมกิจกรรมได้รับฟังการบรรยายธรรมะจากพระมหาสมปองตาลปุตโต จากวัดสร้อยทอง พระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งกิจกรรมจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนมีนาคม สรุปข่าวรายสัปดาห์ วันพุธที่ ห้า มีนาคม นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี Muang Thachang พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมกันจัดโครงการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตวัยรุ่น สตรีและผู้สูงอายุ ณ ลานจอดรถเทศบาล Muang Thachang โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นปลุกจิตสำนึกของเด็กเยาวชน สตรีและผู้สูงอายุ ให้มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักว่าสถาบันครอบครัวมีความสำคัญที่สามารถส่งเสริมการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง ภายใต้โครงการมีการจัดกิจกรรมการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นประจำทุกๆเดือน อาทิเช่น ตัดผม เสริมสวย จากวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี บริการตรวจสุขภาพจากเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข และชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาล Muang Thachang และที่พิเศษกว่าทุกๆเดือนในการจัดงานครั้งนี้ เทศบาล Muang Thachang ได้นิมนต์พระมหาสมปองตาลปุตโต จากทีมงานธรรมะเดลิเวอรี่ มาบรรยายธรรม สร้างความสุขและสาระธรรม แก่ผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้เทศบาล Muang Thachang ยังบริการอาหาร น้ำดื่ม และจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด อาทิ น้ำมันพืช ข้าวสาร น้ำตาล ไข่ น้ำปลา เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพดี ราคาถูก สดใหม่จากโรงงาน สรุปข่าวรายสัปดาห์ วันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคม นายธวัชชัยจันทกิจ รองนายกเทศมนตรี Muang Thachang พร้อมด้วยนายชัชพลเหล่ามีสุข รองนายกเทศมนตรี Muang Thachang เปิดโครงการอบรมฟื้นฟูความรู้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บ้านธาราริน รีสอร์ท อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี โดยมีนางสุภาวดีโกศล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดโครงการ โดยเป็นการฝึกอบรมให้ความรู้และทบทวนความรู้แก่สมาชิก อสม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เพื่อพัฒนาอาสาสมัครสาธารณสุขให้มีความรู้ ทักษะและความสามารถในการดำเนินงานด้านสุขภาพภาคประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนำไปสู่การมีสุขภาพดีของคนในชุมชน นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี Muang Thachang นางสิรินาถสุขเจริญ เลขานุการนายกเทศมนตรี รักษาโรคสะเก็ดเงินให้กับผู้ป่วย ที่ห้องรักษาพยาบาลทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่นาฬิกา ซึ่งมีผู้ป่วยมารับบริการรักษาทั้งพื้นที่ใกล้เคียงและต่างจังหวัด โดยนายกเฉลิมพล บริการรักษาให้ฟรี พร้อมทั้งให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวระหว่างการรักษาผู้ป่วยที่มารับการรักษาได้ร่วมบริจาคเงินใส่ตู้บริจาค โดยเงินบริจาคที่ได้รับทั้งหมดจะนำไปสร้างโรงอาหารให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านแก้ว สรุปข่าวรายสัปดาห์ วันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม คุณเศรษฐาเสนาวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง เปิดกิจกรรมบ้านแก้ววันวิชาการ ณ โรงเรียนบ้านแก้ว เนื่องในวันวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีพระศรีศาสนโมรี รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้า ร่วมกิจกรรมโดยมีว่าที่ร้อยโทกำพลผลพฤกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก้ว กล่าวต้อนรับผู้มาร่วมงาน นายสุพจน์บุญวันโน รองนายกเทศมนตรี Muang Thachang เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมต่างๆ และมีการแสดงของนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน
อ๋อปรบมือให้จังหวะได้ค่ะ โอ้คิดถึงบ้านค่ะ เออปรบมือจังหวะได้ค่ะ เนาะพร้อมไหมคะลูกพร้อมไหมพร้อมแล้วรับชมการแสดงชุดหางเครื่องได้เลยค่ะ เราจะปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ร่วมกิจกรรมวันวิชาการ โดยความร่วมมือทางเครือข่ายทางการศึกษา อาทิ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าช้าง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี โดยจัดกิจกรรมซุ้มความรู้ต่างๆ อาทิ ด้านสังคมศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม ด้านศิลปะ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย การงานอาชีพและเทคโนโลยี การคิดคำนวณ การแสดงความสามารถของน้องๆนักเรียน เพื่อมุ่งส่งเสริมพัฒนาความรู้ทางวิชาการ ให้ทันกระแสต่อความเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบัน พร้อมทั้งสามารถพัฒนาตนเอง เรียนรู้การดำรงชีวิตอยู่ในสังคมชุมชนได้อย่างเหมาะสม ภายใต้หลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง เจ้าหน้าที่กองช่างเทปูน ทำรางระบายน้ำบริเวณหมู่ที่สี่ เพื่อช่วยให้การระบายน้ำมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น